พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระนามเดิม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ สมมุติเทววงศ์ พงศ์อิศวรกษัตริย์ขัตติยราชกุมาร เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 พระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 ทรงได้รับยกย่องในพระราชสมัญญานามว่า พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย สำหรับพระปรีชาสามารถ และพระอัจฉริยะทางด้านดาราศาสตร์ ทรงสามารถคำนวณได้ล่วงหน้าถึง 2 ปีว่าจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 และเห็นได้อย่างชัดเจนในประเทศไทย ที่บ้านคลองลึก ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จนในปีพุทธศักราช 2525 ทางคณะรัฐมนตรี มีมติอนุมัติให้วันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และประกาศยกย่องพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคา โดยแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนคือ 1. การคำนวณหาตำแหน่งของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ โดยใช้ทฤษฎีการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ ทรงเริ่มต้นศึกษา Lunar Theory ราวพุทธศักราช 2406 ซึ่งพระองค์ทรงคำนวณตำแหน่งเทหวัตถุหลักของการเกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้อง 2. หลังจากทรงคำนวณตำแหน่งของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้แล้ว จะต้องคำนวณเพื่อตรวจสอบว่าจะมีโอกาสเกิดอุปราคาได้หรือไม่ 3. คำนวณว่าการเกิดอุปราคาครั้งนั้นจะมีลักษณะอย่างไร เป็นชนิดมืดหมดดวง หรือชนิดวงแหวน หรือชนิดมืดบางส่วน จะมองเห็นได้ที่ไหน เวลาเท่าใด ตามระบบเวลามาตรฐาน เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงคำนวณและพยากรณ์ว่า ปีมะโรง พุทธศักราช 2411 วันอังคาร ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 10 ตรงกับวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง เห็นได้ชัดที่ตำบลว่ากอ ประจวบคีรีขันธ์ ในวันนั้น คราดเริ่มจับเมื่อเวลา 10:04 น.ท้องฟ้าเริ่มมืดลงจนถึงเวลา 11:20 น.คลาดจับเต็มดวงเมื่อเวลา 11:36 น.กินเวลานาน 6 นาที 45 วินาที นับเป็นสุริยุปราคาเต็มดวง ตรงตามเวลาที่พระองค์ทรงคำนวณพยากรณ์ไว้ทุกประการ ทรงเชิญนักวิทยาศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจในขณะนั้น คือ อังกฤษและฝรั่งเศส มาร่วมชมปรากฏการณ์ พร้อมทั้งโปรดเกล้าให้เชิญชาวต่างประเทศที่ทำงานหรือรับราชการในกรุงเทพมาร่วมชมด้วยเป็นพิเศษ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างหอดูดาวบนเขาวัง จังหวัดเพชรบุรี เมื่อพุทธศักราช 2403 พระราชทานนามว่า หอชัชวาลเวียงชัย ชาวเมืองเพชรบุรีเรียกขานว่า กระโจมแก้ว ตลอดพระชนชีพของพระองค์ ทอดพระเนตรดาวหางสามดวงคือ ดาวหางฟูเกอร์กูส มีขนาดใหญ่สองหาง ปรากฏในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อพุทธศักราช 2355 ดาวหางโดนาติ มีขนาดใหญ่มาก มองเห็นด้วยตาเปล่าในประเทศไทย ระหว่างเดือนกันยายน ถึงตุลาคม พุทธศักราช 2401 หางหนึ่งเหยียดตรง อีกหางหนึ่งเป็นพู่โค้ง ดาวหางเทปบุตมีขนาดใหญ่ หางยาว ส่องแสงสว่างกว่าดาวหางโดนาติ ปรากฏให้เห็นระหว่างเดือนมิถุนายน ถึงกรกฎาคม พุทธศักราช 2404 เป็นดาวหางที่พระองค์สนพระราชหฤทัยมาก รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังไม่มีการกำหนดเวลามาตรฐานสากล แต่พระองค์ทรงสถาปนาเวลามาตรฐานขึ้นในประเทศไทย โดยทรงค้นคว้าและทรงสร้างพระที่นั่งภูวดลทัศนัยขึ้นเป็นหอนาฬิกาหลวง ทรงกำหนดเส้นแวงให้ผ่านจุดหนึ่งในพระบรมมหาราชวัง เป็นเส้น 100 องศาตะวันออก เป็นเส้นแวงหลักของประเทศไทยในสมัยนั้น ปัจจุบันแม้ประเทศไทยจะใช้เวลามาตรฐานกรีนิช แต่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้เวลามาตรฐานกรุงเทพ ซึ่งใช้เป็นเวลามาตรฐานก่อนเวลามาตรฐานกรีนิช